แม่พี่น้อง ยกออกมาจากสระ โอ้ย เอาต้นนี้ละมันใกล้ดี เอาไปตำ ไปตำสวย โอ้โห จับไม้พี่น้อง ตักเลยพี่น้องจ๋า เอาไปพุ้นเฮา เอาไปบ่อนำยาย โอ้ นี่เด้ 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 ฮ่าฮ่า นี่อีกหน่วยหนึ่ง สองหน่วยแล้ว มีอีกบ่ ได้สองหน่วย ใส่คุณยายได้ นี่เด้ ยายได้สามหน่วย สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้จินนี่สิพาไปขยายหอยเชอรี่จ้าพี่น้องจ้า เอาหอยเชอรี่ลงบ่อสระ สระปลา สระน้ำเฮานี่ล่ะพี่น้อง กำลัง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจ้า คุณพ่อได้เตรียมตอกหลักแล้วเนาะจ้า อันนี้เป็นสระน้ำหลังบ้านเนาะจ้า เป็นสระน้ำน้อยๆ เอาหอยเชอรี่มาลงขยายอยู่ทางนี้เลย มันเป็นแบบว่าอยู่กับธรรมชาติเลยพี่น้องจ้า แม่กับพ่อเพิ่นก็ซอยกันมัดเนาะพี่น้อง ผ้าเขียว จินนี่ก็เด็ดผัก ผักอิหยังน้อนี่น้อ ผักกันจองพี่น้องจ้า งมบักหอยข้างนี่ล่ะ ข้างสระ เอาไปต้มกินสวยเนาะจ้า เอาหอยมาปล่อยบัดนี้ เลี้ยวเลี้ยว เพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ จักผักอิหยังล่ะนี่ เอาใส่ให้หอยนี่
ผักขอด
<laughs> ปล่อยเลยบัดนี้ ปล่อยเลย ใส่สองบ่อบ่
ฮะ อยู่ไสล่ะ
เดี๋ยวก็ไปตักอันอยู่ในอันนั้น อันนี้นิดเดียวเอง ปล่อยลงแล้ว ปล่อยลงแล้ว โอ้โห จับไม้พี่น้อง <laughs> เอาไปก่อน เอาย้ายย้ายหม่อง ไว้พี่น้อง ยกออกมาจากสระ โอ้ย สิออกมาแล้ว สิออกมาแล้ว ตุ้มตามตุ้ม <laughs> โอ้ย มันหลุดออกจากไม้ เออ สวยงามแล้วนี่ จับไม้ ยาวอัดหลาด
อย่าไปข้าง
เอาสีทองไปลงแล้ว สองบ่อแล้ว อันนี้เชอรี่ดำ คุณยายบอกว่าตักไปเลยว่าซั่นเอาหลายๆ ไอ้ยะ อันนี้เชอรี่ดำ พอแล้ว เอาไปเลย ไปหาคุณยายกันบัดนี้ ไปเลยจ้า คุณยายสิปล่อยหอยเชอรี่ดำบัดนี้ เอาลงนี้เลยเฮา ฮะ หลายแล้ว ได้อีกแล้วนี่ โอ้ย โอ้ย อีกหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง อื้อหือ ยอด ยอด เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว มัน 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 นั่น โอ้ย เต็มถุง เต็มถุงอะเนี่ย
ได้มาก็จัดการต้มเลยจ้า
เพิ่นได้บักหุ่งมา เพิ่นน่ะคุณยาย ใส่เบิ่งดู โถ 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 ใส่มันเทิมบ่นี่ ใส่ออกเบิ่งดู อันสองหน่วยหั่น ป๊าด บักหุ่งคุณยายปลูก มันเทิมหมดแล้ว โถ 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 สุดยอด สุดยอด
อาหารเที่ยงมื้อนี้ตำบักหุ่งเหิมจ้า กับต้มหอยเชอรี่ มาเด้อพี่น้องจ้า แล้วเวียกแล้วงานมากินข้าวนำกันเด้อจ้า